ยายเฮ็ดหยัง
ตัดต้นพริกทิ้งพริกมันแก่ต้นมันแก่
ตัดทิ้งมันเฮ็ดหยังอ่ะ
เอาจะได้ ให้มันออกไม้ปลูกไม้ใส่ปุ๋ยให้มันงามอันนี้มันแก่แล้วนี่ มันใช้ไม่ได้แล้ว
มันสิเกิดให้ติ
เออ
คือบ่ตัดให้มันต่ำๆกว่านั้น
ตามขั้นตอนมันเด้เอาข้างบนก่อน ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย พรวนดินใส่ปุ๋ยไหมรดน้ำเดี๋ยวมันก็งาม บ่ต้องปลูกใหม่ ตัดทิ้ง เอาไว้มันแก่เว้ยเนาะ ตัดใส่ปุ๋ยใหม่
บ่เสียดายมันเนี่ย
เสียดายไม่เห็นนะเดี๋ยวมันก็งาม อืม ต้นมันแก่แล้ว เออ ให้มันปลูกใหม่ จะได้งามกว่าเก่าตัวบ่ต้องปลูกใหม่ อืม
เธอตัดก็ตัดหญ้าออกนำโลด
หญ้าเดี๋ยวค่อยถากเอา นี่ เออ อ่าบ่ นี่อีก
อืมตัดทิ้งให้เบิด
ดู นี่บ่ ต้นมันแก่เห็นไหมใบมันเหลืองหมดนี่ มันบ่มีหน่วย มันบ่มีหน่วย
แม่ แม่ฝนบ่ตกใส่มันนี่
บ่ต้นมันแก่ เราต้องตัดทิ้งให้มันปลงใหม่ นี่
บ่มีหน่วยเลยจ้ะ
บัดที่ บ่มีบัดที่นี่ก็ใส่ปุ๋ยโอ้ย ให้มัน รดน้ำมันใหม่ เราจะได้บ่ต้องปลูกจั่งใด แบบนี้แหละมันเป็นหน่วยไว้ตัดทิ้งแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ฉลาดหรือ จั่งใดเนี่ยเขาเอิ้นว่าฉลาดหรือเฮ็ดหยัง
อ๋อฉลาดเนาะคนเรา ฉลาดหลาย อืม อันนี้ อุ้ยละครนี่เนาะ เอออะไรก็ไม่ได้เป็นหน่วยแล้ว อืม
มันเป็นหยังบ่เป็นหน่วย
โอ้ย จักรพันธุ์อีหยังบุบ่ได้กินหน่วยจักเทื่อ เอ๊ะ นี่ ตัดต้นไม้เด้อพี่น้อง ตัดแต่งใหม่ ตัดแต่งใหม่ ให้มันแตกอีกต้นหนึ่งเดี๋ยว เนี่ยต้นใหญ่ ตัดแต่ง
โอ้ยเบิดหน่วยมันเนาะทีนี้บ่ได้กินหน่วยมันแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันก็ออกมาตา นี่เก็บเอาด้วยนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาเก็บไว้ให้นี่ นี่เก็บไว้ให้นี่เห็นไหมนะ
ได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้แล้ว ตัดทิ้งเนาะ
อ่ะตัดก็ตัดซะ
เอา เออนี่ เป็นไงเป็นไง นี่หน่วยมันยังมีเด็ก หน่วยแบบไงเนี่ย เออเอาหน่วยมาก่อน เอาไป ตำพริกมะแรง เสียดายหน่วยมันตัว
เอา
อืม
ตัดเบิดซะทีนี้
เออ เออ อืม ตัดเลย